กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับมื้อนี้ครับ พบกับรายการอีหยังอีกครับผมมื้อนี้เฮาสิพาทุกท่านครับ ไปพ้อกับเมนู หากินง่ายๆ ตามสไตล์เชฟโจครับ นี่เป็นเมนูขัวหนูครับผมนะตัวบักใหญ่หนึ่งครับเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งครับว่าเชฟโจกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับผม ไปเลยครับบ่าวโจ
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ ขัวหนูครับพี่น้อง
ขัวหนู
แมน
ตอนนี้กำลังดังไฟครับ
กำลังดังไฟครับ ขัวหนูสไตล์เขาเรียกว่าอะไรโนเวียก
โนเวียก
โนเวียกครับ
<laughs> สมอึดเวียกอีกแล้ว
มอมอแวดนี่ใส่ความมันคือซื้อเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่ว่า
อ๋อ จะได้เลย
ใส่ว่ามันคือซื้อ
จะได้
ว่าจังหน่อยกับสีคำแล้ว
อ๋อ
กำลังดังไฟครับพี่น้องดังไฟดกขน
ยกคนนะครับอืม
พูดหนูพูดพูดพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งหนูครับผมบ่แม่นหนูปากแดงนะครับพี่น้อง
พูดหนูเห็นบ่
หนูอีหลีนะครับ หนูนานะครับ โตบักน้อยนะครับเนี่ยครับอู้สิดราม่าบ่ครับเนี่ย <laughs> อันบ่ดราม่าดอกครับ
มา
เพราะว่าอันเราบ่ได้เอาเขามาทรมานนะครับบ่ได้เอาเขามาเฮ็ดอย่างอื่นครับเรามาไอ้ทำอาหารครับ ประกอบการกินอาหารครับ
แมนแล้ว
แม่นต้องล้างมือก่อนครับช่วงนี้โควิดครับ
ล้างมือ ซุ่มเสียงผมก็ยังซุ่มเสียงอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> คันว่าเชฟโจซุ่มเสียงแต่ก่อนก็ซุ่มเสียงกันนะเนี่ย
<laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวไอ้พาไปหาเครื่องแล้วก็เอ่อเทียนเอามาต้มใส่น้ำเดี๋ยวที่บอกวิธีครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปหาเครื่องครับพี่น้อง
กลุ่มนะครับ
แล้วเป็นยังเขาคือบ่แค่
ฮะ
เป็นยังเขาเจ้าคือบ่แค่
เพราะว่าเราเป็นแค่คนคุยครับ
โอ้ เจ็บ เจ็บคักอยู่ นี่พี่น้องเอาใส่ออมหนูครับ นี่คือเป็นส่วนผสมหลักนะครับ ที่เฮ็ดให้มันขม นี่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 
ถึงบ่ต้องใส่มันก็ขมอยู่แล้วครับ เพราะชีวิตผมขมขื่นครับ
<laughs> นี่นะครับ ส่วนผสมครับ นี่นะครับพี่น้อง ดกขนหนูครับ มันเป็นเคล็ดลับด้วยพี่น้อง ดกแบบเป็นแผ่นเลยนะนี่ เบิ่งนะครับเด้อ วิถีครับมันเป็นวิถีชีวิต ของคนอีสาน นี่ครับ หลอกมาเป็นแผ่นเลยนะครับพี่น้องเห็นปะ เขาบ่ต้องมานั่งดกขนให้มันยากครับพี่น้อง นี่ มันจะออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นได้เลยครับ เฮาใส่เทียน นี่คือเทียนหน่อยโพดใส่เทียนต้มกับน้ำไปเลยครับแล้วเอาหนูไปจุ่ม จุ่มปุ๊บ ล่อใส่น้ำเย็นแล้วก็ลอกออกจังซี่เลยครับเป็นแผ่นเลยครับพี่น้อง มันจะเป็นแผ่นแนวนี้ครับ นี่นะครับพี่น้อง เฮาดกขนแล้วครับเฮาก็จะมาย่างเฮ็ดคือจังไก่นะครับพี่น้อง เฮาก็จะมาย่าง เอามาย่างให้หนังให้ขนให้หนังมันกรอบให้หนังเอานี่หมายเฮาจังคั่วครับพี่น้อง พี่น้องครับ แล้วละครับ หนูที่ตัวเป็นๆ <laughs> อยู่หันครับพี่น้องอันนี้ครับเดี๋ยวเดือซ้ำนี่แหละครับนี่ นี่ครับเนื้อหนูนะครับนี่เนื้อหนู
อืม
นี่นะครับ ส่วนผสมกับซิมี่ตะไคร้ครับ แล้วก็หัวหอมหัวหอมเนื้อหัวเดียวครับพี่น้อง แล้วก็บักพริกครับแล้วก็สิมาหั่นหั่นแล้วก็ตำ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 แล้วก็จะไปขัวครับ หมูย่างไรครับพี่น้องเฮ็ดแบบกินแบบบ้านๆครับอยู่ท่ามกลาง เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
อาณาจักร
อาณาจักร
<laughs> ท่ามกลางอาณาจักร อ่าอีหยังอีกครับพี่น้องกระท่อมน้อยครับนี่นะครับทุกฉากทุกตอนอยู่นี่เบิดครับ
อืม แม่น
ผู้ทรงผู้สาวกับมานี่ครับพี่น้อง
แม่น
ยากครับผู้สาวมากันยาก แล้วก็มาหั่นนะครับหั่นตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้ครับ เอาลงโคกเลยครับ นี่ครับ ส่วนผสมกับที่มี กระเทียม กระเทียมก็เอาลงไปเลยครับ บักพริก มักเผ็ดมักก็เผ็ดกะแล้วแต่ครับแต่ว่าผมบ่มักเผ็ดปานใดเอาลงไป มาเท่ากับมาหั่นตะไคร้ หั่นตะไคร้นะครับ หอมหอมนี่เฮาก็สิตำน้ำเพื่อกันนี่ครับหอม ใส่ลงไป นี่คือตะไคร้นะครับ ตะไคร้ที่เก็บมาจากสวนนะครับ เอาก็มาหั่นครับ เฮ็ดไปเรื่อยครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง วิถีแบบบ้านๆครับ ล่าสุดตรวจ A ยังไงนะ
เอ ที เค
เอ ที เค
แม่น
รอดครับพี่น้อง
รอดพี่น้อง
เกือบ
<laughs> เกือบตาย
เกือบบ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> คันติดนี่โอ้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยครับ กำลังเฮ็ดใหม่ครับ
แม่นครับ
ทำเพิ่งทำช่องครับคือช่อง อีหยังอีก
อิหยังอีก <laughs>
<laughs> อีหยังอีก คำที่เฮาเว้ากันคู่มือคู่มือนะครับพี่น้อง ก็เลยเอามา กับพากันประชุมกันแล้วประมาณวาง หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าท่านประชุมกันแล้วว่าเอาช่องนี้อีหยังอีกว่าซั่น ประชุมกันแล้ว เฮ็ดปานบริษัทเด้อพี่น้อง
อา ถึงเวลาตำครับพี่น้อง
ตำครับพี่น้อง เอฟเฟกต์ด้วยพี่น้อง ตั้งแต่ผมขึ้นสถานะมานี่ <laughs> เอฟ ซี ผมเสียเบิดครับพี่น้อง
<laughs> ตายแล้ว
คนเบิ่งบ่เบิ่งฮอดร้อยเลยโอ้ สุดแข็ง เอฟ ซี เสียเบิด
อีหลีบ่ล่ะ
ฮะ
อีหลี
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 ขนาดคนแซ่สี่แซ่ห้าแซ่เด้
เออ
มันบ่ถึงร้อยอ่ะ
ปกติเออ
ทุกเทื่อ ทุกเทื่อร้อยสองร้อยเด้
ปกติมันสามร้อยกว่า
เออ
ยังขี้ร้ายเดะ
อย่างว่าบ่น่าขึ้นสถานะเลย ครับ สรุปแล้ว
<laughs>
สรุปแล้ว ผมผมไม่ได้โสดนะครับผมมีแฟนแล้วครับ
อา
ผมก็รักแฟนนะครับ
อา
คนเดียวครับ ตั้งแต่เป็นผู้ชายลันลามา
ผู้ชายนั่นแหละ
สามปี นี่นะครับพี่น้อง เครื่องที่เขาตำบางหันนี่ครับ เครื่องที่เขาตำบางหันนี่เอาใส่เลยครับ ใส่ไปเลย โคเล่โคเล่โคเล่ครับพี่น้อง โคเล่โคเล่ รอ หลังจากนี้แห่หลังจากนั้นครับพี่น้อง เราก็ เอาหนูใส่เลยครับ ฝากถึงฝากถึงน้องสาวเจนนี่นะครับ <laughs> โอ้อินนี่ <laughs> อินนี่ว่ามันเอิ่นอย่างอีดีเด้อสื่อเลยเปลี่ยนใหม่เด้อ อ่าหันอยากกินขวาหนู <laughs> อาจจะพามาใส่ครับ <laughs> อาจ พาใส่หนู เรียบร้อยครับพี่น้องออมหนูครับ ออมหนูครับหอมหอมพี่น้อง เรียบร้อยครับ บ่ได้ถ่ายตอนปรุงให้เบิ่งเด้อครับ มันเฮ็ดแบบฟ้าวๆครับพี่น้อง เรียบร้อยครับออมหนู พร้อมเสิร์ฟครับ
ก็เอาแล้วแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นอนท่าหม้องโดนหนึ่ง เอาก็เมนูครับวันนี้ครับเชฟโจเพิ่นเฮ็ดให้กินนะครับ อั่นเมนู อั่น คั่วหนูนะครับ คิดว่าน่าจะสุดยอดแน่แท้ครับ เพราะว่าระดับเชฟโจนี่บ่มีหยังบ่แซ่บนะครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กดติดตามไว้แหน่เด้อครับเด้อครับเพจอีหยังอีกครับผมพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไปแล้วหิวข้าวครับ หิว ไปแล้ว บ๊ายบาย